สำหรับวันนี้ไอก็จะพาทุกคนมาทำเมนูยั่วน้ำลายอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะยำไส้กรอกทรงเครื่องยั่วๆจ้า ในส่วนของวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะ เพียงนำไส้กรอกทรงเครื่องมาหั่นนะคะสำหรับไส้กรอกทรงเครื่องไอแนะนำเป็นแบรนด์ M&Y เท่านั้นค่ะ คือเขาทานเล่นก็อร่อยยิ่งเอามายำยิ่งอร่อยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำยำกันค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงชูรส แล้วก็มะนาวสดค่ะ ในส่วนของผงชูรสไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็คนคนคนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไส้กรอกทรงเครื่องที่หั่นไว้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงคั่ว ต้นหอม แล้วก็ขิงซอยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเห็นไหมคะทุกคนค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยจ้า ยำไส้กรอกทรงเครื่องยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินเมนูแซ่บๆยั่วๆอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะยำไส้กรอกทรงเครื่องค่ะ เป็นเมนูง่ายๆแถมอร่อยด้วยนะคะสำหรับวิธีทำก็คือไอทำให้ทุกคนดูต้นคลิปแล้วค่ะทำง่ายมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ และสำหรับไส้กรอกที่ไอเอามายำให้ทุกคนดูในวันนี้ก็คือนี่เลยจ้าไอสั่งมาจากทางแบรนด์ M&Y ค่ะ เป็นไส้กรอกทรงเครื่องนะคะเขามีถึง3รสกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวรสเผ็ดหรือรสไม่เผ็ดก็มีนะคะ เด็กๆก็สามารถทานได้ค่ะทุกคนค่ะ และที่สำคัญไอขอบอกเลยว่าไส้กรอกแบรนด์นี้นะอร่อยมากก็เลยอยากเอามารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ คือต่างจากไส้กรอกตามท้องตลาดทั่วไปแน่นอนค่ะ คือเขาเคลมเลยว่าไม่ใส่แป้งไม่ใส่วัตถุกันเสีย และที่สำคัญคือใส่เนื้อสัตว์แบบจุกๆเลยค่ะ รสชาติมันก็เลยจะต่างกับจากแบบว่าไส้กรอกตามท้องตลาดหรือไส้กรอกตามตลาดนัดที่เขาย่างขายนะทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ และสำหรับ1ซองก็ราคา 125 บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะทุกคนค่ะ คือมันอร่อยนะและที่สำคัญใครที่อยากมีรายได้เสริมก็สามารถรับไปขายได้เลยนะคะ คือบอกได้เลยว่าเลทส่งนะกำไรงามมากทุกคนสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวไอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ โอเคค่ะยำไส้กรอกทรงเครื่องของไอจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามากินกันได้เลยจ้า ทุกคน อร่อยมาก ขิงดองค่ะ คือดี ทุกคนลองไปทำตามดูนะคะ สูตรนี้คืออร่อยจริงค่ะ ทำขายได้เลยค่ะ เป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยค่ะทุกคนค่ะ คือมันเข้ากันได้อย่างลงตัวระหว่างน้ำยำที่แบบว่ารสชาติเปรี้ยวๆหวานๆบวกกับต้นหอมแล้วก็พริกแดงจินดาแล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่วนะทุกคนพอเข้าปากไปแล้วคือมันกลมกล่อมมาก กินกับขิงดองเขาจะเข้ากันนะคะ ไส้กรอกทรงเครื่องแบรนด์ M&Y นะคะ อร่อยจริงค่ะ ปกติส่วนมาก เราจะเห็นยำแหนมใช่ไหมคะทุกคนค่ะ แต่อันนี้ยำไส้กรอกทรงเครื่อง อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ไอจะมาตัดให้ทุกคนดูค่ะ นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ไส้กรอกทรงเครื่องแบรนด์ M&Y ค่ะ สำหรับที่ไอกินก็คือรสเผ็ดนะคะ กินกับขิงดอง มีถั่วลิสงมันด้วยค่ะ ชอบกิน เริ่มเผ็ดแล้ว เครื่องเคียง เนี่ย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีแป้งนะคะ สำหรับใครที่อยากรับไปขายบอกได้เลยว่ากำไรงามมากทุกคน ลองทักเข้าไปสอบถามดูนะคะ เผ็ด ปกติต้องมีเบียร์นะทุกคน แต่ไอไม่กินเบียร์ น้ำอัดลมพอค่ะ อร่อยเข้ากัน ยำแหนมก็แซ่บค่ะ แตงกวา เผ็ดทุกคนค่ะ ขิงดองก็อร่อย ลองซื้อไปกินดูนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมาก คือกินแต่เขาก็อร่อยนะทุกคนค่ะ ปังไม่ไหว อร่อย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะไส้กรอกทรงเครื่องแบรนด์ M&Y ค่ะ อร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า